โอ้โห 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 มันหมายใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันลุงเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเฮ้ย ครับคลิปนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย12 สิงหาคม นี่การหว่านของ ศิลปินชาวไร่ไก่ตุรกีขึ้นครับขึ้นครับ มีทั้งหญ้า มีทั้งข้าวขึ้นผสมกันไป นะครับ ว้าว ทุ่งนาท่าโพครับนาหว่าน หว่านตอนแรกก็หว่านแบบว่าหว่านน้ำท่วมทุ่ง นอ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  เดี๋ยววันนี้ จะมาอุดท่อน้ำแล้วหน่อยท่อน้ำที่ระบายลงห้วย นะ เดี๋ยวฝนตกจะได้เอาน้ำมาหล่อ มาหรือจะยังดีกว่า น้ำจะได้ท่วมหญ้าตายบ้าง อ่ะ แต่จริงๆหญ้าก็ไม่เป็นไรหรอก เขาฉีดยาฆ่าหญ้ากันแต่ผมไม่ฉีดหรอก <laughs> เขาบอกให้มันเป็นเพื่อนกัน ขึ้นเป็นเพื่อนกันเพื่อนกับต้นข้าว นะ ยังไงหญ้าก็หากินไม่เท่าข้าวเลยแล้วสู้ข้าวไม่ได้หรอกนะ ผมคิดเองนะอย่ามาเชื่อผมนะ <laughs> อย่ามาเชื่อผมแล้วกัน นะ บางทีแมลงมาเนี่ยมันมองไม่เห็น ไม่รู้หรอกว่าข้าวหรือต้นข้าวหรือต้นหญ้ามันงงมันก็เลยไม่กินเลยไปกินนาอื่น ลงปุ๊บมันมีแต่ต้นข้าวทั้งนั้นเลย อ่ะแต่ผมลงปุ๊บมันต้นหญ้าหรือต้นข้าววะเนี่ย มันงงพวกแมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรพวกเนี้ย นะ เดี๋ยวโน่นฝั่งนู้นที่ดอนเอ๊ะข้าวหอมมะลินี่ ถ้าที่ดอนดอนนี่ ดอนดอนที่แรงๆน้ำไม่มากน้ำไม่น้อยนี่จะขึ้นดีนะดีครับ ดี ครับ คลิปนี้สั้นๆครับสั้นๆเดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายแล้ว <laughs> ออกกำลังกายคืออะไรขุดร่องน้ำ การออกกำลังกายนะครับทุ่งท่าโพ วันที่ 12 สิงหาหว่านเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมก็ปาเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย20 วันแล้วมั้งเนี่ย นะยังไม่ได้นับประมาณ20 วันละ โอเคนะครับขึ้นเป็นที่น่าพอใจสำหรับ หอมมะลิ 105เมล็ดพันธุ์กรมการข้าวชั้นขยาย นะครับ ชั้นขยายก็คือว่าเอามา ปลูกทำพันธุ์ได้แหละแต่จริงๆก็ผมไม่ทำแล้วมันแพงกว่ากันนิดเดียวเอง นะพันธุ์จำหน่ายกับพันธุ์ขยายพันธุ์จำหน่ายกระสอบหนึ่งเม็ด1,600นะกระสอบหนึ่ง25 กิโลนะ พันธุ์ขยายก็625แต่ถ้าพันธุ์ขยายนี่ในความรู้สึกของผมว่ามันสมบูรณ์กว่า มันเป็นเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์กว่า อัตราการงอก สู้กับวัชพืชได้นะ เนี่ยเห็นไหมนะ อัตราการงอกเนี่ย ก็มีหญ้าบ้างอะนะบางคนเขาบอกมันดูเป็นหรือเปล่าว่าต้นหญ้าหรือต้นข้าวอะ <laughs> คนที่เขาทำนาก็บอกมันดูต้นข้าวเป็นหรือเปล่าว่าอันไหนต้นข้าวอันไหนต้นหญ้ามันมองเป็นเขียวๆมันมองต้นข้าวเป็นต้นหญ้าต้นหญ้าเป็นต้นข้าวไปแล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่รู้นะแม่ผมก็มีตาเหมือนกันนะน่า <laughs> ผมคงจะไม่ขนาดนั้นละนะ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับผมจากศิลปินชาวไร่ไก่ตุรกี